สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว แจ้งเกิดเศรษฐีหมอลักษณ์ฟันธง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีเงิน ปีทอง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีแล้วก็เรียกกันว่าหมอลักษณ์นั่นแหละค่ะสำหรับดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นยังไงกันบ้างนั้น ตามมารับชมกันที่คลิปนี้ได้เลยนะคะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้ไม่ได้เรียงราศีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องค่อยๆติดตามรับฟังรับชมกันไปค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีเมษค่ะ ราศีเมษเรียกได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาครั้งใหญ่ในรอบ แปดสิบสี่ ปีเลยทีเดียวค่ะ จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ฟันธงเลยนะคะ ดูแค่คร่าวๆค่ะ ว่าช่วงวันเกิดอยู่ราศีเมษ นั่นคือแบบที่หนึ่งนะคะ แบบที่สองคือผูกดวงเชิงลึกตามวันเดือนปีเกิด เวลาตกฟาก ราศีเมษนะคะ เรียกได้ว่าเป็นปีที่ถึงจุดเปลี่ยน ดวงโลกก็อยู่ราศีเมษ ดวงประเทศไทยก็วางลัคนาเอาไว้ที่ราศีเมษ คนทั้งประเทศไทย และคนไทยที่อยู่ต่างแดน ก็ถือว่าอยู่ราศีเมษ ทุกข์ใจเหนื่อยใจ ไม่ต้องทุกข์แล้วค่ะ ปี หกห้า เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงในรอบ แปดสิบสี่ ปี พลิกจากร้ายกลายเป็นดี ถ้ามีคะแนนเต็มสิบ ให้ เก้าจุดห้า คะแนนเลยค่ะ เป็นจุดเปลี่ยน แต่จุดเปลี่ยนเริ่มจากรู้ และต้องรู้ในตอนนี้เลยนะคะ มันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องร้าย คนเกิดราศีเมษเช่นเดียวกัน ถ้าฟันพยากรณ์แล้วนอนงอมืองอเท้า ก็ไม่มีอะไร แต่ถ้าฮึดขึ้นมาที่ไม่ดีจะกลับกลายเป็นดีเลยล่ะค่ะ ราศีถัดไปคือ ท่านที่เกิดในราศีพฤษภ ตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราหูโคจรทับพฤษภ ฉะนั้นราหูทับมีทั้งดีและร้าย ส่วนมากก็จะร้าย เพราะคนที่สร้างกรรมมา กรรมก็แสดงผลให้คนเกิดพฤษภ ดังนั้นราหูในตำแหน่งพฤษภ ราหูเป็นมิตร ราหูคือบันเทิง มายา ศิลปะการแสดงทั้งหลาย ในปีครึ่งที่ผ่านมา เรียกได้ว่ามันซึม ซบ เศร้า ปิด นักร้องนักแสดงที่เคยมีงานก็ไม่มีงาน เพราะว่าราหูตัวนี้แหละ แต่หลังจากวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ดาวราหูจะเป็นดาวพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดีในรอบ สิบแปด ปี ดังนั้นชาวราศีพฤษภที่ถูกราหูทับก็จะเปลี่ยนแปลงพลิกจากร้ายกลายเป็นดี หลังวันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไป วงการบันเทิงนักแสดงนักดนตรีนักร้องต่างประเทศก็จะค้าขายคึกคัก ในช่วงก่อนวันที่ สามสิบ มีนาคม ต้องดูแลสุขภาพ หลังวันที่ สามสิบ มีนาคม อะไรที่ป่วยที่เจ็บก็จะหาย ความรักในขณะที่ราหูยังอยู่ไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมก็ต้องระวังกันหน่อย เพราะเวลาราหูเข้าทับ มันจะทำให้ซึม มึน สูญเสีย พลัดพราก ห่างไกล มอมเมา การงานหลังวันที่ สามสิบ มีนาคม ยังไงก็ต้องดี เต็ม สิบ ก็ให้คะแนนเป็น แปด อีก สอง คะแนนยังรอหลังวันที่ สามสิบ มีนาคม ถ้าหลังวันที่ สามสิบ มีนาคมไปแล้ว ให้คะแนนเป็น เก้าจุดเจ็ดห้า เลย เพราะว่าดี ที่ผ่านมาทางโหราศาสตร์ราศีพฤษภไม่ดีมาปีครึ่ง หลักง่ายๆเลย อะไรที่มันไม่ดีสุดๆ เดี๋ยวมันจะดีแน่นอน จำเอาไว้นะ ถ้าดีบ้างไม่ดีบ้างเราไม่รู้ แต่ถ้าไม่ดีมาตลอด ให้ดูไว้ เดี๋ยวจะกลับกลายเป็นดีเลย มาถึงท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ปี หกห้า เป็นปีแห่งการพลิกฟื้นชะตาชีวิตวิบากกรรม เริ่มต้นชีวิตใหม่ จะมีความรุ่งโรจน์สำเร็จ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ชาวราศีเมถุนเหมือนถูกบ้องหู ข้างบนก็เหมือนหินหล่นใส่ ไม่ตายแต่ทรมาน คนเกิดราศีเมถุนทรมานมาโดยตลอด ฉะนั้นในปี หกห้า จะพลิกฟื้นแล้ว สังเกตไหมว่าราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุนเหมือนดวงเปลี่ยน มันพลิกฟื้นจากร้ายกลายเป็นดี ถามว่าจะเชื่อไหม ก็ไม่จำเป็นต้องเชื่อหรอก แต่ข้อแรกดูก่อนว่าราศีเมถุนในปี หกสอง หกสาม หกสี่ ที่ผ่านมา มันแย่จริงไหม ลองกลับไปดูตัวเอง ถ้ามันดี แสดงว่าทายผิดก็ไม่ต้องไปดูต่อ แต่ถ้าตรงก็ให้เชื่อมั่นไว้ว่า ปี หกห้า จะดี ราศีเมถุนถ้ามีคะแนนเต็ม สิบ ให้ แปดจุดเจ็ด คะแนน พลิกจากร้ายกลายเป็นดี จะมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง มันจะเวียงเวียงอยู่บ้าง ดีร้ายสลับช่วงต้นปี แต่พอพ้นวันที่ แปด เมษายนไป ทุกอย่างจะดีมากๆ อันนี้คือสถิติปลายเปิด เรากำลังให้ยาชุด แต่ถ้าดูละเอียดก็ต้องละเอียด ต้องแอดมิดต้องดูให้มากกว่านี้นะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ เป็นปีแห่งการพลิกฟื้นชะตา ผลวิบากกรรมเริ่มต้นใหม่ จะมีจุดไปสู่ความรุ่งโรจน์และสำเร็จยิ่งมากขึ้นในรอบ สิบสอง ปี คนราศีกรกฎถ้าร้ายก็กลับกลายเป็นดี สอง ถ้าดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดีขึ้นไป เช็คได้เลย หลังวันที่ แปด เมษายน ชะตาเปลี่ยน เพราะดาวพฤหัสบดียกเข้าสู่เรือนศุภะในรอบ สิบสอง ปี ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนแห่งความสำเร็จ วัดจากความสำเร็จที่มีมาแต่เดิม คนเกิดราศีกรกฎเดิมเช้าชามเย็นชามก็จะดีกว่าเดิม คนเกิดกรกฎเดิมดีอยู่แล้วก็จะยิ่งดีขึ้นไป หลังวันที่ แปด เมษายน ดวงชะตามีจุด สิบสอง ดวง จุดสุภาคือจุดแห่งความสำเร็จ ถ้าฟื้นดวงชะตาใครมาถูกนะ ดาวประสบความสำเร็จไม่เด่นก็จบ ตอนนี้คนเกิดราศีกรกฎดาวเจ้าเรือนภพสุภะกำลังจะโคจรเข้าสู่เรือนตัวเอง สิบสอง ปีมีครั้งเดียว ถ้าไม่เอาจังหวะนี้จะเอาจังหวะไหน คนเกิดกรกฎจะแย่อยู่อย่างเดียวคือ เป็นโรคประสาท ย้ำคิดย้ำทำ จะดีก็กังวล เพราะเราเสาเล็งชะตาอยู่ ถ้าตัดโรคประสาทออกไป ให้คะแนนเต็มสิบให้ เก้าจุดห้า เลย อีกจุดห้าคือโรคประสาทย้ำคิดย้ำทำ คิดมากกังวล ที่สำเร็จก็ดันไม่มั่นใจ อย่าไม่มั่นใจ อย่าไม่แน่ในสิ่งที่ตัวเองรู้ ทำมาเยอะแล้ว เชื่อว่าชาวราศีกรกฎผ่านมาได้ทุกวันนี้ถือว่ามายาวไกล กรกฎจะดีมากหลังวันที่ แปด เมษายน มาถึงท่านที่เกิดในราศีตุลนะคะ ท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลหรือเกิดราศีตุลก็ได้ ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา ดาวการเงินโคจรเข้าเกษตราธิบดี สี่สิบห้า วัน บริษัทได้เงิน คนราศีตุลได้เงินเพียบ จะมีแต่คนเอาเงินมาให้ ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคม บวกไป สี่สิบห้า วัน สอง ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน ปี หกสี่ ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน หกห้า งานเข้าอีกเพียบ งานที่มีแต่โอกาส มีรายได้ มีแบบอันนี้เอา อันนี้ไม่เอาอย่างนี้เลยนะ คนเกิดลัคนาราศีตุลถ้าในปี หกสี่ ปลายปี หกห้า ไม่รวยก็ไม่ต้องรออีกแล้ว มันไม่มีอีกแล้ว ต้องหาโอกาสไปเชื่อมต่อ ใครไม่เคยค้าขายก็ให้ลุกขึ้นมาทำ ต้องทำทันที ทำเลย เป็นเวลาฟ้าเปิดเราต้องลุย บูชานาค พระพิฆเนศก็ยิ่งดี ปีนี้จะรวยมากๆ คนลัคนาราศีตุลเป็นปีแห่งการเริ่มต้น ก่อร่างสร้างตัว ขยับขยาย นำไปสู่ความสำเร็จแบบรุ่งโรจน์ จะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่จะรวยแล้วก็รุ่งโรจน์ที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเช่นเดียวกัน คนเกิดราศีตุลให้บูชานาค ไหว้พระเศรษฐี บูชาพระคลังมหาสมบัติ ถ้ามีคะแนนเต็มสิบ ให้ เก้าจุดแปด เลยทีเดียว มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ เรียกได้ว่าเป็นปีแห่งความผันผวน ต้องมีสติ วางแผนดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท ถึงจะพ้นโพยภัยได้ คนเกิดลัคนาราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดราศีสิงห์ก็ตามนะคะ ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนปี หกสี่ ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายนปี หกห้า ดาวพฤหัสบดีโคจรเล็งชะตา รุ่งโรจน์สำเร็จรุ่งเรือง แต่หลังวันที่ แปด เมษายนไปสักหนึ่งปี ดาวพฤหัสบดีจะโคจรเป็นมรณะ ทำให้คิดผิด ทำผิด ตัดสินใจผิด ต้องคอยปรึกษา ต้องระวัง ต้องรอบคอบ ใครชวนเล่นมันนี่เกม ใครชวนเล่นหุ้นต้องระวังให้มากๆ จะเกิดความผิดพลาดจากความโลภ หลังวันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไป มันยังดีอยู่ แต่จะมีการล่อลวงให้เกิดความผิดพลาด จะทำอะไรก็ต้องปรึกษา อย่าประมาท ถ้ามีคะแนนเต็ม สิบ ให้ เจ็ด คะแนน กังวลอยู่ว่าจะประมาทก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วย แถมอีกเรื่องคือเรื่องสุขภาพก็ต้องระวัง มีเกณฑ์เจ็บป่วยด้วยโรคพฤติกรรม กินนอนไม่เป็นเวลา หรือเรื่องกระดูกฟัน เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะ แสดงว่าเป็นโรคที่เราไม่ได้เห็นด้วยตา ต้องไปเช็คเลือด เช็คน้ำตาล เช็คความดัน เช็ค เอ็ม อาร์ ไอ ส่วนดาวความรักดีขึ้น เป็นตัวช่วยเรื่องหนึ่ง เรื่องงานรุ่งโรจน์ปลายปีต่อต้นปียาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน หลังจากนั้นจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่คนรักความรัก ดาวคนรักมีโคจร มีกำลังสำคัญอยู่ในตำแหน่งเด่น ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมเป็นต้นไป ดังนั้นคนรักจึงเป็นตัวช่วยของชายราศีสิงห์ มีอะไรคนรักเพื่อนรักมิตรรักช่วยได้นะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกเรียกได้ว่าคนเกิดราศีพิจิกเนี่ยทั่วฟ้าเมืองไทยโด่งดังกันมาก ไม่ว่าจะเป็นพี่ม้าอรนภากฤษฎีหรือว่าพี่เบิร์ดก็ตาม ปี หกห้า นี้ดวงชะตารุ่งโรจน์ฟันธง คอยดูแล้วกันจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี โดดเด่น เงินทองไหลมาเทมา มีโอกาสมีผลงานใหม่ เปิดตัวเรื่องใหม่ เพลงใหม่ โปรดักต์ใหม่ สินค้าใหม่ เปิดแล้วเฮง สุขภาพร่างกายดีมากๆ คนเกิดลัคนาการพิจิกมีน สามราศีนี้มีปัญหาเรื่องความรักและครอบครัวโดยพื้นฐานอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าจะมาดูเชิงแมสเนี่ยเราต้องบอกว่าไม่มีจุดที่เป็นปัญหา แต่มีจุดที่เป็นกลางๆไปนั่นก็คือความรัก และอาจจะดีด้วยซ้ำไป เพราะดาวการเงินชาวราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด เมษายน มีช่องทาง ลู่ทางได้รับความนิยม ผลงานเกิดใหม่ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน มันดีไปเรื่อยๆอยู่แล้ว ถ้ามีคะแนนเต็ม สิบ ให้ เก้าจุดแปด คะแนนเลยทีเดียว มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกันย์ เป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ รุ่งเรือง สดใส ฟันธง มิตรรักคนใกล้ตัว เหมือนถูกรถสิบล้อชน แต่หลังจากวันที่ แปด เมษายน ปี หกห้า ดาวพฤหัสบดีเล็งดวงชะตาชาวราศีกันย์ มีโอกาสมีการเริ่มต้น มีสองสิ่งในดวงชะตาคนคือ สิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว กับสิ่งที่เกิดขึ้นภายในตัว บางคนพอดวงชะตาตกมันจะเหงาเหงาซึมซึมเศร้าๆ แต่คนราศีกันย์เหงามาหลายปี พอหลังวันที่ แปด เมษายนจะเริ่มคึกเลยตั้งแต่ต้นปี แต่เกณฑ์ความดีความสำเร็จเป็นไปโดยปริยาย โดยไม่มีองค์ประกอบเยอะ คนเกิดราศีกันย์เท่าที่ดูดวงมามากมาย ไม่ชอบทำอะไรเยอะ เป็นคนที่เยอะ จึงไปทำอะไรกับใครไม่ค่อยได้ จึงเป็นเรื่องส่วนตัว มีโลกส่วนตัว ความดีความสำเร็จจึงเป็นเรื่องเฉพาะของเขา ถ้าคะแนนเต็มสิบ ให้คะแนน เจ็ดจุดเก้า มาถึงท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ เป็นปีแห่งการเริ่มต้น ขอให้มุ่งมั่นและตั้งใจ จะมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มั่นคง ปี หกห้า จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับประเทศไทย วงการบันเทิง การค้าระหว่างประเทศอะไรมากมายหลายอย่าง คนไทยจะเริ่มมีความหวัง ที่ผ่านมาคนไทยเฉามากเลย แต่ปี หกห้า ต้องมีความหวัง ความหวังเรื่องของการเลือกตั้งหลายๆสัดส่วน ปี หกห้า จะมีนิมิตหมายแห่งการเลือกตั้งหลายๆสัดส่วน ดาวราหูคือมายา คือบันเทิง กันยายนปี หกสาม โคจรเข้าราศีพฤษภ มีตำแหน่งเป็นนิจ แปลว่าเสื่อม ต่ำต้อย หมด อับแสงอยู่ปีครึ่ง เคยไหมที่นักร้องไม่มีงาน ทีวีเหมือนจอดับ ละครหายไปจากหน้าจอทีวี นักการเมืองก็เช้า ไม่เลือกตั้งยาวเลย เพราะดาวราหูเป็นตัวแทนดารานักการเมืองและบันเทิง แต่ปี หกห้า หลังวันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวราหูจะยกย้ายจากตำแหน่งเสื่อมไปมีโชค มันต้องโฉลกว่าจะรุ่งโรจน์ อาจารย์คึกตั้งแต่รู้เลย คนเป็นโหร ถ้ารู้ว่าคนเฉาก็เศร้าแล้ว เพราะเขาจะเอาความทุกข์มาเล่าให้เราฟังด้วย แต่พอดูดวงแล้วมันพลิกฟื้นมันก็ชื่นใจนะ ไม่ใช่ดูดวงใครแล้วดวงตกแล้วมัน ต้องดูดวงแล้วจะดีถึงจะมันไปใหญ่ ราศีธนูมีจุดเด่นอยู่อย่าง ดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเข้าเรือนการเงินในเรือนตัวเองในรอบ สามสิบ ปี มีครั้งหนึ่ง และอยู่นานถึง สอง ปีครึ่ง นั่นคือตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้า ร้อยหกสิบหก แสดงว่าราศีธนูตั้งแต่ต้นปี หกสี่ ถึงกลางปี หกหก มีโอกาสรวย มั่นคง สำเร็จ หมดหนี้หมดสิน สำเร็จได้ ฟันธง ถ้ามีคะแนนเต็ม สิบ ให้ เก้าจุดเก้า คะแนนเลยทีเดียว มั่นใจมาก ไม่มีทางผิด ดาวเจ้าเรือนการเงินของราศีธนูคือดาวเสาร์ เหนื่อยยากลำบากถึงจะได้มา ซึ่งคุณค่าในทรัพย์สมบัติ ไม่ใช่ว่าได้มาง่ายๆ แต่มันถึงเวลารวยแล้วไง เหมือนคนหนึ่งทำเรื่องค้าขายออนไลน์ แล้วมาปีนี้ตุ้มรวย มันต้องสะสมมา มันหมายถึงว่าต้องเรียนรู้ฝึกฝนมา แต่รอบนี้เป็นรอบที่เด่นที่สุดของชาวราศีธนูในรอบ สามสิบ ปี และดาวประจำตัวโคจรเดินหน้ามาตลอด ตั้งแต่ปลายปี หกสี่ พอปี หกห้า ดาวประจำตัวจะโคจรเข้าสู่เรือนที่เรียกว่าปฐุมเกณฑ์ นั่นก็คือราศีมีน ซึ่งเป็นเรือนพันธุ แปลว่าบ้าน รถยนต์ ทรัพย์สิน ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไปและยาวไปเลย มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกร คนเกิดราศีมังกรหมอดูอาจดูว่าดวงชะตาบ้านแตกสาแรกขาดมีปัญหา แต่จริงๆแล้วคนเกิดราศีมังกรอย่างดวงนายกก็มังกร แทนที่จะพังแต่กลับอยู่ยาวมาแปดปี คนมังกรไม่ได้อยู่อย่างสบายนะ ไม่ว่าจะเป็นสมัครสุนทรเวชก็มังกร พี่แอสมบัติเมธานีก็มังกร คนมังกรคือคนนิสัยไม่เปลี่ยนแปลง จะเป็นอยู่อย่างนี้ คนไม่ชอบก็ไม่ชอบแต่พอถึงเวลาหนึ่งคนจะกลับมาชอบ เวลาเหตุการณ์อะไรพาไปสู่อารมณ์หนึ่ง ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ เหมาะแล้วอะไรแบบนี้ นี่หมายถึงทั่วๆไป คนเกิดราศีมังกรดาวเสาร์โคจรเข้าทับเรือนชะตามังกร เล็งกรกฎตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคม โหราศาสตร์กล่าวชัดว่า เสาร์ถึงลัคถึงจันทร์จะพลันร้าย เกิดวิบัติฉิบหายลูกเมียหนี แปลว่าลูกเมีย บริวารที่เคยหนุนตัวเองก็แตกแยกกันไปหมดมันถึงเวลา แล้วเมื่อแตกแยกก็มีการเริ่มต้นใหม่ เพราะดาวเสาร์ยังอยู่ในราศีมังกรถึงสองปีครึ่ง หลังเลือกตั้งจะมีอะไรเยอะแยะมากมาย จะมีอะไรที่เป็นปรากฏการณ์ด้วยนะคะ ขออย่างเดียว ชาวมังกรถ้าหน้าด้านหน้าทน ไม่รู้ไม่ชี้อย่างเดียว อยู่ยาวเลย นี่ไม่ได้พูดถึงนายกนะ พูดถึงคน เหมือนเหนื่อยไม่มีอะไร ถูกด่าไม่ได้ยิน หกล้มก็ไม่รู้ต้องอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะ เพราะราศีมังกรดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ ดาวเสาร์หมายถึงว่าความถึกความทนเท่านั้นถึงจะดี ราศีมังกรตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีขุมทรัพย์เงินทองเข้ามามากมาย โอกาสต่างๆเกิดขึ้น ความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงวันที่ แปด พฤศจิกายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ยาวไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังวันที่ สามสิบ มีนาคม ราหูยกมาอยู่ในเรือนพันธุอีกครั้ง จะเกิดสิ่งใหม่ๆ อย่างเช่น บ้านใหม่ พักใหม่ ชีวิตใหม่ บริษัทใหม่ คนเกิดราศีมังกรหลังวันที่ สามสิบ มีนาคมจะรุ่งโรจน์เลย จะนำไปสู่ความสำเร็จเท่านั้น ถ้าให้คะแนนให้ แปดจุดห้า คะแนน เพราะมันเหนื่อย ไม่เหมือนธนูกับตุลที่ได้อะไรง่ายๆ อย่างธนูนี่เรียกได้ว่าสุดๆเลยล่ะค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกุมนะคะ เป็นปีแห่งการพลิกผัน เปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายดี หลังวันที่ สามสิบ มีนาคม เปลี่ยนดวงชะตาเป็นดี ราศีกุมเต็มสิบให้ เก้าจุดสาม คะแนน การเงินความรักสุขภาพ มั่นใจว่าดีมากๆ เพราะอะไรรู้ไหม ง่ายๆเลย คนเกิดลัคนาราศีกุมหรือราศีกุม มีดาวประจำตัวในหลักโหราศาสตร์คือราหู เมื่อราหูแย่มาปีครึ่งแล้ว หลังวันที่ สามสิบ มีนาคม จะยกย้ายเปลี่ยนแปลง แล้วคนเกิดราศีกุมในเวลานี้ หมูเตลูหนักเลย เพราะดาวพฤหัสบดีโคจรทับดวงชะตา ตั้งแต่วันที่ แปด พฤศจิกายนปี หกสี่ จนถึงวันที่ แปด เมษายนปี หกห้า จะร้ายก็มีคุณงามความดีคุ้ม แล้วหลังวันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไป ดาวการเงินอยู่ในเรือนการเงิน เด่นที่สุดในรอบ สิบสอง ปี แล้ววันที่ สามสิบ มีนาคม ดาวประจำตัวพลิกฟื้นจากร้ายสุดในรอบ สิบแปด ปี ดีไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าแย่สุดแล้วนี่เป็นไง นี่ไง ถึงได้ เก้าจุดสาม ราศีกุมจะได้คู่ด้วย คนโสดมีเกณฑ์ได้คู่ค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีน เป็นปีแห่งการเริ่มต้นอันรุ่งโรจน์ที่ยาวไกล รุ่งโรจน์สำเร็จฟันธง ย้อนหลังไป ยี่สิบ ปี ประมวลแล้วปี หกห้า เป็นปีของคนไทยที่รู้ตน มีกำลังใจ เลิกป่วยใจ สงครามโลกกี่ปี เราจะไปอยู่กับอะไรนานๆ กับโควิด กับความป่วยใจ ลุกขึ้นมาได้เลย มันมีจุดพลิกหมด ชาวราศีมีนถ้ามีคะแนนเต็ม สิบ ให้ เก้าจุดแปด มันดีตั้งแต่ปลายปี หกสี่ ตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมที่ผ่านมา เงินทองไหลมาเทมา หมอลักษณ์รู้จักคนหนึ่งอยู่ราศีมีน บอกว่าอาจารย์ไม่น่าเชื่อเลย นึกอยากได้ สองแสน ก็ได้ สองแสน อยากได้ ห้า ล้านก็ได้ ห้า ล้าน อยากได้ สิบ ล้านก็ได้ สิบ ล้านก็ได้ อย่างนี้เลยนะคะ ขอแถมท้ายอีกนิดหนึ่ง สำหรับราศีที่ต้องดูแลตัวเองที่สุด มีสองราศีคือ ราศีสิงห์และราศีกรกฎ เพราะดาวเสาร์มะเร็งชะตาก็ต้องระวัง ส่วนสิงห์เป็นเรื่องของดาวพฤหัสบดีเป็นมรณะ ตั้งแต่เมษายน อยากจะบอกว่ามันดีแล้ว ให้เลิกป่วยใจก่อน มีความหวัง แล้วไปไหว้พระทำบุญ ทำอะไรเสริมได้ทำเลย ทำกับคนกับวัดกับสัตว์ที่ไม่มีใครเลี้ยงก็ได้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงเศรษฐี แจ้งเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากคำทำนายของหมอดูชื่อดังของเมืองไทย นั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ